แป้งตัวนี้ให้การปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ เห็นหน้าเปรี้ยวที่เป็นฝ้าไหมคะ ในการปกปิดนี้เขาจะทำให้ฝ้าของเราดูจางลงนะคะ แล้วก็ปกปิดให้หน้าเราดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ และที่สำคัญยังกันน้ำกันเหงื่อได้ดีสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะ ว่ามันปกปิดได้ดีจริงๆหรือเปล่า และเดี๋ยวเราจะไป test กันน้ำกันเหงื่อให้ดูนะคะ นี่นะคะคือด้านที่ทากับด้านที่ยังไม่ได้ทานะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ เดี๋ยวต่อไปจะเปรี้ยวจะไปแต่งหน้าทั้งหน้านะคะ แล้วก็จะมา test การกันน้ำให้ดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้เปรี้ยวก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันปกปิดได้ดีจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อ Rebecca ตัวนี้ได้ที่เพจ Rebecca ไทยแลนด์นะคะ อยู่ที่ตลับละ 499 บาทนะคะ ต่อไปเราจะไป test กันนะคะ ว่ามันกันน้ำได้ดีจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา test ว่ามันกันน้ำได้ดีจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีหลุดเลยนะคะ เครื่องสำอางยังคงแน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ น้ำก็จะเป็นเม็ดด้วย ไม่เยิ้มแล้วก็ไม่หลุดร่องออกไปนะคะ เดี๋ยวจะมาเช็ดให้ดูนะคะ ซับเข้าไปเลยจ้ะ นี่นะคะ ไม่มีหลุดติดทิชชู่นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ